เรื่องแรกเลยเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของผลไม้ที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อทั้งคนไทยก็ชื่นชอบ
ค่ะ
ต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนนี่โปรดปรานมาก
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับทุเรียนค่ะคุณผู้ชม
อ่า ครับ ครับ อืม
ถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ไทยเลยนะคะที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นผลไม้ที่ส่งออกไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะตอนนี้นะคะเป็นข่าวดีของทางเกษตรกรนะคะเพราะว่าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่ารัฐบาลจะสนับสนุนการส่งออกสินค้าผลไม้แล้วก็สินค้าผลไม้แปรรูปด้วยนะคะพร้อมทั้งร่วมหารือในการรับซื้อเน้นย้ำในเรื่องของการส่งออกผลไม้ไทยทุกขั้นตอนนะคะจะต้องมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้วย
ครับ ครับ อืม อืม เป็นหลักเลยอืม ครับโดยเรื่องนี้ครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับได้มีการเข้าเยี่ยมชมในส่วนของทั้งการคัดแยกแล้วก็การบรรจุผลไม้สดทุเรียนนี่แหละนะครับตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยเพื่อการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศรวมถึงกระบวนการในการคัดแยกมังคุดและก็การแพ็กกิ้งด้วยโดยมีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนางรัตนาปุรณชัยคีรีกรรมการผู้จัดการบริษัทดราก้อนเฟสฟู้ดจำกัดครับแล้วก็มีนางสาวณัชชาชนกณตะกั่วทุ่ง ซี อี โอ ธุรกิจผักและผลไม้ในเครือเจริญโภคภัณฑ์มีทั้งผู้ประกอบการมีภาคีเครือข่ายภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมถึงพี่น้องเกษตรกรชาวจันทบุรีให้การต้อนรับครับ
ค่ะซึ่งนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการเยี่ยมชมขั้นตอนในการคัดแยกและบรรจุผลไม้สดหรือว่าทุเรียนนั่นเองนะคะเพื่อการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศรวมทั้งกระบวนการในการคัดแยกมังคุดและแพ็กเกจจิ้งด้วยความสนใจค่ะพร้อมกันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้เยี่ยมชมกิจกรรมแปรรูปผลไม้ภายใต้แบรนด์เต่าบินด้วยนะคะโดยมีการนำเสนอเมนูสร้างสรรค์อย่างเช่นเมนูมะม่วงปั่น
อืม อืม
ลิ้นจี่ปั่นสตรอเบอรี่ปั่นเป็นต้นโดยการใช้ผลไม้สดบรรจุในภาชนะสุญญากาศในอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะสามารถที่จะเข้าถึงผลไม้ไทยด้วยเมนูอย่างสร้างสรรค์ค่ะรวมถึงโมเดลความร่วมมือในการทำเมนูลำไยนะคะนำมาเป็นชาอู่หลงลำไยพร้อมนำเสิร์ฟบนเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียอีกด้วย
อืม
ทั้งนี้นะคะก็เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตผลไม้ไทยให้แก่พี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตผลไม้ไทยอีกด้วยค่ะ
ทางด้านของตัวแทนสหกรณ์การเกษตรจันทบุรีกล่าวถึงการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์นะครับว่ากลุ่มเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์ในจังหวัดจันทบุรีและภาคีเครือข่ายเนี่ยได้ร่วมกันทำงานกันอย่างต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาเรื่องราคาผลผลิตในช่วงฤดูปลายฤดูนั่นเองนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องผลผลิตที่ล้นตลาดโดยเชื่อว่าข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีและมาตรการของรัฐบาลที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนอย่างชัดเจนควบคู่ไปกับความร่วมมือของเกษตรกรจะส่งผลไปในทางที่ดีขึ้นหากภาคตะวันออกสามารถบริหารจัดการได้ดีไม่มีปัญหา จะเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนครับว่าระบบมีประสิทธิภาพและก็จะช่วยลดผลกระทบและปัญหาในภาคใต้ได้เช่นกันครับ
ค่ะส่วนทาง ด้านของนายกสมาคมผู้ส่งออกผลไม้ไทยนะคะก็ได้มีการกล่าวถึงปัญหาในเรื่องของการส่งออกค่ะว่ารัฐบาลได้มีการดำเนินมาตรการอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะเมื่อวันที่
อืม
สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทางประเทศจีนนะคะก็ได้มีการผ่อนปรนขั้นตอนในการตรวจสอบสินค้านะคะโดยการตรวจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของผู้ส่งออกจากเดิมที่ตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะก็เหลือการตรวจเพียงแค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทำให้การส่งออกของประเทศไทยดีขึ้นก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีต่อการส่งออกทุเรียนในระยะต่อไปนะคะก็ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการอย่างเข้มงวดต่อผู้ประกอบการที่เอาเปรียบในการใช้วิธีจุ่มสีทุเรียนค่ะ
อืม ครับ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ส่งออกทุเรียนของไทยอีกนะคะ ภายหลังจากการเยี่ยมชมนะคะและรับฟังข้อเสนอท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพบปะกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะรับฟังปัญหาจากเกษตรกรอีกด้วยนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวย้ำว่าการลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความตั้งใจที่จะมาดูเรื่องราวของผลผลิตให้ครบทั้งกระบวนการผลิตผลไม้ส่งออกที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีนะคะทั่วทั้งภาคตะวันออกเลยพร้อมกับกล่าวขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนค่ะที่ช่วยกันเร่งระบายสินค้าผลไม้ต่างๆค่ะ
อืม ครับหลังจากที่ดูทุเรียนไปแล้วมาดูกันในส่วนของมังคุดกันบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับได้กับการรายงานนะครับเรื่องราวของการรับฟังข้อมูลในช่วงมิถุนายนนะครับบอกว่ามังคุดจะเข้าสู่ระยะเนื้อแก้วนะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็จะต้องเร่งระบายผลผลิตครับตนได้เองได้มอบหมายนะครับให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยดำเนินการในการวางแผนและมาตรการไว้อย่างเหมาะสมพร้อมกันนี้ก็ได้มีการขอบคุณเกษตรกรที่ควบคุมคุณภาพของผลผลิตรวมถึงกระบวนการในการตรวจคุณภาพนะครับให้ชัดเจนเมื่อรัฐบาลเข้าไปเจรจาขอความร่วมมือกับต่างประเทศทำให้ได้รับความร่วมมืออย่างรวดเร็วหากเกษตรกรรักษามาตรฐานคุณภาพนี้ไว้เนี่ยจะช่วยให้การส่งออกของไทยกลับสู่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างรวดเร็วซึ่งในอนาคตของประเทศไทยครับจะมีการเพิ่มเส้นทางคมนาคมที่จะช่วยสนับสนุนการส่งออกไปยังจีนได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ค่ะซึ่งการเดินทางของท่านนายกรัฐมนตรีที่มาในวันนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะรับฟังปัญหาจากเกษตรกรอย่างจริงจังว่าปัญหาอะไรบ้างที่ติดขัดนะคะเพราะว่าชาวสวนทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ทำรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมหาศาลเวลาที่ส่งออกของคุณภาพที่ดีก็เป็นชื่อเสียงที่ดีให้กับประเทศไทยถือว่าเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้เนี่ย
อืม
ถ้ามีจุดไหนที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าดูแลปรับปรุงได้ท่านนายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะรับไปดูแลด้วยตนเองนะคะ
ครับ
โดยจะเข้ามาดูว่าอะไรที่สามารถทำได้ก่อนและหลังเพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ครับหลังจากนั้นก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการแวะตลาดผลไม้เนินสูงด้วยที่เทศบาลตำบลเนินสูงจังหวัดจันทบุรีโดยได้มีการอุดหนุนผู้ประกอบการร้านค้าตามภาพเลยก็จะเห็นว่ามีทั้งผลไม้มีทุเรียนมีมังคุดมีเงาะมีกระท้อนแล้วก็ขนมต่างๆด้วยนี่นะครับนายกได้มีการสอบถามถึงราคาทุเรียนกรอบว่าราคาเท่าไหร่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการแปรรูปทุเรียนกรอบก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพครับ
นอก อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะและสำหรับบริษัท Dragon Fresh Fruit จำกัดนะคะก็เป็นหนึ่งในโรงคัดบรรจุทุเรียนสดและส่งออกรายใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมโดยได้รับรองมาตรฐาน
อืม
จี เอ็ม พี และขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชกับกรมวิชาการเกษตรด้วยนะคะผ่านมาตรฐานในอาคารการผลิตที่ถูกสุขลักษณะตามหลัก จี เอ็ม พี มีการคัดแยกคุณภาพทุเรียนแบ่งตามสัดส่วนและน้ำหนักอย่างชัดเจนมีการชุบน้ำทำความสะอาดกำจัดสิ่งแปลกปลอมด้วยการเป่าลมนะคะผ่านกระบวนการผึ่งให้แห้งแล้วก็แพ็คบรรจุโหลดสินค้าเข้าใส่ตู้คอนเทนเนอร์โดยในปัจจุบันประเทศไทยเรานะคะก็ส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนมากกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะ
โอ้โหเยอะมากนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดทุเรียนนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็จะเห็นว่าโอ้โหรสชาตินี่ก็อร่อย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างชาติก็ชื่นชอบมากๆอืม
เพราะว่าผลไม้ไทยเนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนแล้วก็มังคุดก็ถือว่าเป็นราชาราชินีแห่งผลไม้ไทยเลยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ที่อาจจะมีผลผลิตอยู่ในท้องตลาดจำนวนปริมาณมากๆเนี่ย
ครับ อืม
เราก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนเกษตรกรได้เช่นเดียวกัน
ครับ ใช่แล้วนะครับ